สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาอ่านเส้นว่าหนาในลายมือจริงนะครับ <coughs> มือ ฝากับมือซ้ายนะฮะจะมีเส้นว่าหนาที่เกิดขึ้นจากเนินจันทร์ นะฮะชนเส้นหัวใจ ทั้งสองมือ นะว่าหนานี้ก็จะเป็นว่าหนาโชคคล่อง นะ ว่าหนา หลบลำบาก นะ จะให้ผล ในเรื่องความชีวิตความเป็นอยู่เป็นไป ที่สบายขึ้น นะฮะ เช่นมีอาชีพการงานที่หาเงินได้ง่าย นะ หาเงินได้อย่างคล่องคล่องตัว นะเป็นว่าหนา เนินจันทร์ชนเส้นหัวใจนะถ้าเป็นอาชีพค้าขายก็ สามารถที่จะซื้อมาขายไปได้สะดวก นะว่าหนาเนินจันทร์ชนเส้นหัวใจ มักจะได้รับการอุปถัมภ์ นะหากได้รับการอุปถัมภ์ก็จะได้รับการอุปถัมภ์แบบเย็นใจนะก็คือ อาจจะได้รับการเลี้ยงดู อย่างดีนะหากมีผัวผัวก็มักจะรวย หรือได้รับการช่วยเหลือจากอุปถัมภ์จากคู่ครองหากไม่ก็เป็นคนทำมาหากิน หาเงินได้คล่องคล่องอยู่แล้ว นะ อาชีพการงานมักจะมีลูกน้องทำแทนให้ ในหลายๆเรื่อง นะอันนี้ก็จะเป็นว่าหนาเนินจันทร์ความหมายมันก็จะยาวหน่อย นะส่วนเจ้าของมือก็จะเป็นคนมีว่าหนาที่ขึ้นจากเส้นชีวิต นะ ก็จะมีส่วนที่เจ้าของมือต้องทำเอง หรือลูกน้องทำให้ไม่ได้ นะหรือลูกน้องทำแทนเราไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นว่าหนาขึ้นจากเส้นชีวิต ชนเส้นหัวใจ นะว่าหนามาจากเส้นชีวิตเจ้าของมือก็ต้องลงมือเองนะ งานหลายๆอย่าง นะ คนอื่นไม่มีฝีมือเท่าเราเราก็ต้องทำเอง คนอื่น ทำไม่ได้ ไม่มีความสามารถที่จะทำเราก็ต้องทำเอง อันนี้ก็จะเป็นว่าหนาขึ้นจากเส้นชีวิตก็มีทั้งสองอย่าง มีส่วนที่ สบายแล้วก็ส่วนที่เราต้องทำเอง นะก็จะมีว่าหนาขึ้นจากเส้นชีวิตด้วย แต่ว่าหนาขึ้นจากเส้นชีวิตในมือฝาจะเห็นได้ว่าหยุดตรงกลางฝ่ามือ นะแสดงว่ามีบางส่วนที่เราลำบาก หรือมีการเงินบางอย่างที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นบางช่วงจะเห็นได้ว่ามีว่าหนาชนเส้นสมองด้วย นะทำให้ มีอุบัติเหตุทางการเงินได้สองครั้งหรือมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพการงานหรือเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนหลักฐานได้ถึงสองครั้ง นะ ต่อมาเส้นวาสนาจะมีเส้นที่เกิดขึ้นซ้อนกับเส้นวาสนาอีกทีหนึ่งอันนี้จะเรียกว่าเส้นลาบบนเส้นวาสนา อาชีพการงานมักเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ในช่วงอายุก่อนสามสิบแล้วก็จะเป็นเส้นวาสนาที่เป็นเส้นขนานกันสองเส้นแสดงว่าเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วจากการสร้างเนื้อสร้างตัว นะเป็นคนอาชีพการงานมักจะต้องทำเองจนถึงอายุประมาณสี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบสามถ้าหลังจากสี่สิบเอ็ด สี่สิบสามไปก็จะ มักจะสบายขึ้นหรือออกแรงน้อยลง นะหรือมีคนมาทำแทนให้เรา นะหรือมีคนมีความสามารถทำให้เรามากขึ้น วาสนาจะมีเส้นวาสนาที่แตกออกจากเส้นวาสนาอีกทีหนึ่งอันนี้จะเรียกว่าเส้นอิทธิพลการเงิน หรือเป็นคนมีเงินมากก็จะไปลงทุนมาก หรือมีเงินไปลงทุนทำกิจการให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอันนี้เขาเรียกว่าเส้นวาสนาที่แตกออกจากเส้นวาสนาอีกทีหนึ่ง นะเขาเรียกว่าวาสนา เอ่อเงินต่อเงินหรือมีเงินไปเป็นทุนต่อเงินขึ้นไปอีก นะเขาจะเรียกว่าเส้นวาสนาอิทธิพลการเงินเมื่อเป็นว่าอิทธิพลการเงินก็จะมีเงิน ไปสร้างเงินหรือมีเงินไปจ้างลูกน้องให้สูงให้มากขึ้นหรือเงินไปเปิดกิจการให้รับเงินทองมากขึ้น นะ จะมีวาสนาที่ขึ้น จากเส้นหัวใจเป็นวาสนาธุรกิจส่วนตัว จะเห็นได้ว่ามีวาสนาที่ขึ้นเป็นลักษณะเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะหมายถึงว่าน่ะ ที่เป็น นะ เป็นเส้นรุ่งเรืองคือเป็นเส้นคล้ายเส้นลาภ นะก็หมายถึงว่าเจริญกิจการ การงานมีร้านค้าเป็นหลักเป็นแหล่ง นะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ก้าวหน้าไม่ถอยหลัง นะ อันนี้ก็จะเป็นการอ่านเส้นลายมือ นะตัวอย่างการอ่านเส้นวาสนา